แนะนำหนังสือ Physical Education for Health Development พละศึกษาเพื่อพัฒนาสุขภาพ 2 ภาษา กศน. เป็นหนังสือ 2 ภาษา อังกฤษ ไทย เนื้อหาในเล่มนำเสนอความรู้เกี่ยวกับรูปแบบของการออกกำลังกาย การเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย กิจกรรมนันทนาการ กฎกติกาการแข่งขัน และความปลอดภัยในการเล่นกีฬาชนิดต่างๆ ทั้งกีฬาในร่มและกีฬากลางแจ้ง การแข่งขันกีฬาซีเกม และอาเซียนพาราเกม ซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังมีสื่อเสริมความรู้ภาษาอังกฤษที่สอดคล้องกับเนื้อหาในรูปแบบ QR Code ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการฝึกทักษะทางภาษา ทั้งการฟังและการอ่าน เพื่อใช้เป็นพื้นฐานในการสื่อสารกับชาวต่างชาติ และสามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพได้ วิธีการใช้หนังสือเล่มนี้ นักเรียนสามารถเข้าถึงบทเรียนด้วยการสแกน QR Code ซึ่งจะได้ฟังและฝึกปฏิบัติตามสำเนียงของเจ้าของภาษา การสแกน QR Code ทำได้หลายรูปแบบ 1. สแกน QR Code ด้วยกล้อง iPhone 2. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชัน Line 3. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ